สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีไม่เอาปรองประโอนกับครอบคเนียดเด้อสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม EP ที่ 8 นะครับน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ ลงจับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็มาแล้วนะครับ เซียนน้อยนะครับเซียนน้อยลงแล้วนะครับพายเรือกับท่านผู้ช่วยนะ คือเป็นงานใหญ่กว่างานช้างอีกท่านผู้ชมครับ ดินสไลด์ลงหมดเลยครับดู ดินสไลด์ ลงเป็นรูปบ่อเลยฮะ เนี่ยสไลด์หมดเลย ท่วมหัวนะฮะ เลนท่วมหัวเลย โอ้ย คือทีมงาน <laughs> เซียนแต่ละเซียนนี่ก็คือโอ้โห ต้อง เขาบอกว่าต้องใจ เต็มร้อยนะครับว่าจะ ถอนก่อนก็ไม่ได้แล้วว่าได้ลงมือทำแล้วไปดูนะ นี่ฮะ ลงมาแล้วขายแล้วครับขายแล้ว มีลูกค้าหลายท่านเลย นี่ ปลา EP สุดท้ายแล้วนะครับ ติดตามชม ปลาจากโรนี้
โอ้เกือบ6 โลครึ่ง
เกือบกิโล
มัน
อันนี้
โลอันนี้โลเท่าไหร่ครับนี่ อันนี้เป็นปลามาปลา
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนโลเท่าไหร่ครับนี่
นะไอมามองเสือ
ปลาตะเพียนโลเท่าไหร่ครับปลาตะเพียน
ดาโดกีป้า
โอ้ยปลาตะเพียนตัวละโล
ไงไปให้ออน
ดาโดกีให้ทุ่งเสื้อเนี่ย
โอ้ย ใครไม่ได้กินก็เสียดายด้วยครับนี่ วออีหลี นี่ปลานิลครับปลานิลให้เอเด้ เดี๋ยวเอาด้วยเอาด้วยเดี๋ยวเอาด้วยเอาด้วยสัก
เดี๋ยวได้เวลาน้ำมูลให้ซื้อ
ไม่คาวเลยนะ มันไม่ใช่ปลานิลเลี้ยงมันเป็นปลานิลธรรมชาติ ตัวละโลเนาะ อุ้ยตะเพียนแต่ปืนจี้เดี๋ยวสิ
ปลาคนนี้นะตะกะโลขี่
ในการนิลนะปลานิลนะ
ตะคนกะโล
สองตัวโลเนาะ ตะเพียน โอ้อันนี้ตัวโลมั้ง
จังเลย
10 โล6 โลไม่ถึงไม่ถึง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งพอดีตัวน้อย ตัวนี้ เกินอยู่
โอ้แล้วเกินเนื้อกากลอกเกินอะไรยี่กิโล
6 โลครึ่ง
6 โลเลยเอา
ก็แถมตังค์ให้เขาก็เสร็จโอเคเนาะ
โล7 ขีด
กิโล7 ขีด กิโล13 กิโลเนาะ
13 กิโลแล้ว
แต่ปลางามๆนี่
จีมาแล้ว
เนาะ ทันเขาเนาะวะทันไว้นี่ทันไว้เนี่ย
ตรงกัน
นี่มีในนั้นมีเยอะ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้กว่าปุ่นได้
แค่นี้แค่เป็นแค่เริ่มต้นเนาะ นี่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 โอ้
มาแล้ว 2 กิโล
5 โล
2 กิโล
5
มาแล้ว
2 ขีด
นี่ปลาแล้ว
13 13 18
บวกไอ้เนาะ
8 กิโล
ไอ้
8 กิโล
หมอสเมียน
มา
สเมียนเช็ควะ
เออ 18 กิโล
ถ้าแกบอกพอแล้วเลย
อ๋อ เอาไปทำไมอยู่
เออ ถ้าแกบอกพอ
นี่ฮะ ต้องรีบเอาก่อนนะ ไม่
18 กิโล กิโล 80 มัน
ปลานี่หมดโว้ 8 กิโลก็ 10 กิโลก็ 800 8 กิโลก็
ครับ นี่มาแล้ว ของสดๆ ไม่มีใครอยากจะเอาเลย ไม่ได้ครับ ต้องเอา เพราะว่ามันไม่มีการเหม็นคาว มันเป็นธรรมชาตินะครับ
5 กิโล
นี่ครับ
5 กิโลก็
มีแต่ตัวแบบ ตัวเกือบโล ครึ่งโล
8 เออ 18 กิโล
นี่ ตัวปลานิลเนี่ย
18 กิโล เออ
18 กิโล
ฮะ
เอ ตาเช้าเลยก็บุญโดโจ
แต่สุดท้ายอีกสองตัว
ตา 20 กิโลเลย แล้ว คุ้มง่าย 1,600
เอาสองตัว
แถมด้วยเด้อ ท่านบุญแถมได้เนี่ย
แถมกิโลแล้วบ่ เฮ็ดบาปคนเฝ้าแน่เลย นี่ เอ้ย ถัดเตือนตายเลย
เสียแล้ว
หมดแล้ว โอ้ย
ทางตู้นี่เนาะ เออ ขี่โดรอไปรออยู่ตายเนาะ โอ้ นี่ นี่ มาแล้ว
สองตัวนี้ 2 โลกว่าแล้วเนี่ย
ก็เต็มเลยก็รอเนาะ
เต็มแล้วจู้ เออ
โอ้ย ผมซื้อสัก 2 โลนี่
เลย
แถมเลย 2,000 เลย
สแกตู้
2,000 เลย 2,000 เลย
โอ้ สแกตู้
โอ้
เต็มในป้าเลยเหรอ
โอ้ ได้เห็นปลาแล้วก็ชื่นใจแล้วเนาะ พอได้ขายได้ไหม ไอ้เละเนาะ ไอ้ตัวไอ้ตบปลา
เออ ตัวไอ้แต่ง
นี่กลัวปลาไม่ใช่น้อยๆ เนี่ย แต่กลัวเนี่ย กลัวอย่างเดียวคือกลัวเลนนี่เนี่ย มันไปกลบปลาไว้นะ โอ้ย ดู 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 ปลาช็อกเกอร์ก็มี ช็อกเกอร์ก็มี EP 8 EP สุดท้ายนะครับ ก็คือห้ามพลาดเลย EP นี้ครับ อันนี้เซียนน้อยกับท่านผู้ช่วยลงไปแล้ว เซียนแก๊สหายครับ เซียนแก๊สน่าจะน็อกอยู่ <coughs> EP สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าพลาด EP นี้นะครับผม อุ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้ ช็อกเกอร์ก็กินได้เด้ ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ตัวอร่อยเด้ อ่ะ เดี๋ยว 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 เอามา มา คือลงไม่ได้เลย ดูแล้วว่าลงไม่ได้ครับ ต้องใช้เรือพายอย่างเดียว ไม่ได้ตบเทียบบ่ลุง ไม่ได้ตบปากกาเทียบบ่ไหม รู้ปากกาทหารแซงมาบินเลย เสียดาย ไปแล้วครับ ลูกค้า ลูกค้า เอาตัวใหญ่ไปเลย โอ้ คุณมองครับ ต้องกู้แบบนี้นะครับผม แต่ไปมาไม่ใช่งานง่ายๆ เป็นงานช้างเลยครับ งานแบบยุ่งกว่าสระใหญ่นู่นอีกเนาะ สระใหญ่ไม่เท่าไหร่นะ พอลงได้อยู่ แต่สระนี่นะลงยากมากเลย โอ้ ลงมาสระใหญ่แล้วก็ ลงมาดู ตลิ่งเนี่ย คือไม่กล้าลงไปนะฮะ ถ้าลงไปแล้วเรา ลงมันทรุดลงอีก อันตรายกับคนที่จับปลาอีก โอ้ย ตายแล้ว ดู เป็นการสูบปลาที่อันตรายที่สุดแล้ว สระใหญ่อยู่ครับ เป็นสระประจำหมู่บ้านเนาะ แต่ไม่เคยแบบ ไม่เคยสูบมาก็เป็นเวลาเป็นสิบๆ ปีเหมือนกันนะ ช่วงนั้นที่จำได้คือช่วงสุดท้ายก็คือ ไม่ใช่สูบให้แห้งแบบนี้นะฮะ สูบ ไม่ใช่สูบแล้วก็คือเอาปลาไปงานประเพณีบวชนาคช้างนะครับผม ได้แล้วคน เซียนน้อยได้ฮะ เซียนน้อย โอ้ เสียดายปลามากเลยครับ ปลาไม่ได้ โอ้โห EP สุดท้ายแล้วนะครับ ห้ามพลาดนะครับผม EP นี้ ผมเชื่อว่าทีมงานนี่ทรหดอดทนมากนะครับ เพราะเรื่องผลกำไรเนี่ย ก็คงจะไม่ต้องคาดหวังแล้วนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว อุ้ย อุ้ย ผมจอง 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 อุ้ย ตัวใหญ่นะ ตัวละ 2 โลเลย เนี่ย โอ้ ภาวนาขอให้ได้ทุนก็พอแล้ว เรื่องกำไร ผลกำไรนี่คงจะไม่ได้แล้ว เลวร้ายกว่าสระ 20 ปีครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ก็คือเนี่ยล่ะ คือสระนี้มันเล็กกว่า สระนั้นมันไหลแล้ว อุ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย อยากจะลงไปในสระดิ ลงไปบ่ได้ ตอนเช้าไม่ได้เก็บบรรยากาศนะครับ คือเสียครับ เครื่องนี้เสียนะ บูชเสียด้วย ทุกอย่างเสียหมดเลย ก็ประคับประคองกันไป ตอนเช้าก็ซ่อมนะ ทีมงานซ่อมอยู่ ตอนนี้ก็ซ่อมกันเองนะ น้ำก็อย่างนี้นะ อย่างที่เห็นนะ สำหรับเลยนะ โอ้ ลูกค้ามาเรื่อยๆครับ ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นแถวบ้านเราเนี่ย เขารู้ว่าสระนี้คือสระไม่เคยสูบ ปลานิลเนี่ยตัวละโล โลกว่าๆนะ โลกว่า คือไม่ต่ำกว่าครึ่งโลครับ ไม่ต่ำครึ่งโลนะ ปลานิล นี่คือความลำบาก คือทำยังไงจะเอาขึ้นให้หมดเนี่ย ปลาเนี่ยจะเอาขึ้นให้หมด เลนมันถมหมดแล้ว ปลานิลตัวน้อย ปลาตะเพียนตัวน้อยมันจะโดน มันสไลด์ลงหมดแล้ว เอาละครับ ตอนนี้น่าจะกู้แล้วกู้อีก กู้น่าจะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม เดี๋ยวเรามา ดูการเอาขึ้นนะครับ โอ้โห ดินตม กว่าจะปลาขึ้นไปได้ครับ โอ้ย โอ้ย งานใหญ่กว่างานช้างจริงครับ จาก EP ที่ 7 นะครับ มาถึง EP ที่ 8 EP สุดท้ายครับ โอ้ ตายเลยเซียนของเรา โอ้ สระใหญ่ มาแล้วรับปลาใช่ไหมครับท่าน
ครับผม
โอ้ยวันนี้เอาไปไหนไปก้อยดิ
เอาไปย่างครับ
เอาไปย่างวะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นยากนะดู ดึงครับมันลงไปไม่ได้เลยครับต้องมี เชือกคอยพยุงดึงไว้ มาแล้วถึงครับ ร้อนก็ร้อน หนึ่งถุงมาแล้ว โอ้ยรอพ่อค้ามารอรับอยู่ตรงนี้ก่อนเลย พ่อค้าไปก่อนแล้วรอไปล้างก่อน ครับถุงที่สองครับ มีอีกเยอะอยู่ครับผมใส่ไปแล้ว ตาม ติดตาม โอ้ยปลาช็อกเกอร์ครับช็อกเกอร์ มาแล้วครับ อีกถุงหนึ่งนะเดี๋ยวเราอีกถุงหนึ่งฮะ ถุงนี้น่าจะถึง10 กว่ากิโล ลูกค้าเดินตามแล้วครับจานเดินตามแล้วจาน โอ้ยดูครับมาแล้วครับ ปลามาถึงก็รอเลยฮะจอเลย แล้วปลาเป็นปลาธรรมชาตินะครับไม่ได้เลี้ยงอะไรเลย ไม่ได้เลี้ยงด้วยหัวอาหารนะครับ กินแบบธรรมชาติเลยปลาน้อยไม่มีครับปลาน้อยมีแต่ปลาใหญ่แรกๆมีปลาน้อย มาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว มาแล้ว จะไป ล้างเลยครับตอนนี้ล้างแล้วอ้าว โอ้
ใส่เลย
เซียนตาน้อยรู้วิธีอยู่ฮะว่า
ต้องเตียบ
ถุงที่สองครับถุงที่สอง
เปิดน้ำในถังหน้าบ้าน จับเลยหน่อย
ถังมาจากบ้านเออน้ำ ถุงที่สองครับ
มันนี่เรียกมันมานี่ก็
ไป
ลูกมาเองที่เราเช่า
ว้าว นี่เลย
บอกเอาไปแค่ ออกไว้ซื้อนี่แม่มีออกนั่นมันบ่
โอ้ อันนี้กำมัน
ตาย
อันนี้ปลาอะไร
บ่ตายกัน
ปลาหยัง
ปลาจูกปลาจูก เขาเรียกว่าปลาจูก
บ่
ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาจูก
ปืนกล้วยเนี่ยปืน ปืนกล้วย อันนี้ช็อกเกอร์ครับนี่ฮะตัวอร่อยเลยครับ ครับผมขอบคุณครับผม ไม่เลี้ยงนะครับเดี๋ยวกินตัวนี้แหละเดี๋ยวให้เขาดิเดี๋ยวเรานี่ได้ตอนเย็นผมมาทำ ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ แอมอยู่ไหน ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์เดี๋ยวไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวทำ มาก้อยมาก้อยอร่อย มันอยู่ใต้ดินอีกเยอะนะโอ้โหไปไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ ลูกค้ามาจองไปแล้วเอา เอาจอง นี่เดี๋ยวไปนี่ก่อนเด้อใครเอาก็เอาเด้อ
เจียง
เอาปากกาไปวิ่งครับไหนไปเอาไปเลย
กิโล
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ไปโอ้ เอามาก่อนได้ก่อนเด้อมาก่อนได้ก่อนคนสิมาเอาคำคำ โอ้ โอ้ย บอกแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ย แต่ละตัว เอาครับ ผมก็ EP สุดท้ายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสูบสระใหญ่ด้วยนะครับผม ผู้ช่วยที่นะ โอ้โห ลูกค้า มีแต่คนในบ้านเรานะครับ รู้ตรงนี้ว่าปลานิลตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับผม เอานะครับ บทสรุปสุดท้ายครับ บทสรุปนะครับ สระใหญ่ ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ จริงๆ ครับผม จองก่อนได้ก่อน มาก่อนได้ก่อนเด้อวันนี้ โอ้ย
จ้า จ้า ขี้เล็กแล้วพูดว่า
เอาเดี๋ยวให้เนี่ย เอามาทางนี้ เดี๋ยวเอาสุดท้ายเขาดีกว่าเด้อ อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน อ่ะครับ ก็
อยากพูดปืนก็ โอ้โห ไอ้บินบีเด้ แต่จ้ามือโดกับใช่ได้ขี้
กินครั้งเดียวจบเลยนะ ปลาขาว
เออ ปลานั่นไป ปล่อยไปนั่น
อย่าปล่อย อย่าปล่อย เอาไปนี่แหละ นี่ นี่ นี่
โอ้ย ไอ้ที่เซียนคือ
เสียได้จ่าให้จ่าเลย
ใส่น้ำไว้วะนั่น เดี๋ยวมันอันนี้
เดี๋ยว
216 บาท
มาครับผม โอ้ย ถือว่าคึกคักมากเลยขึ้นมา
ไข่ โอ้ เรื่องไข่เนี่ย มาเกินเสียเรื่อง
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไข่หรอก
นี่เฮ้ย พืชป้า นี่ นี่
เออ นี่เฮ้ย อ้วนหน่อย
นี่ก็อ้วน
เราจะน่าจะไม่ทันแล้ว นายมัวแต่ถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยไม่ทันการซื้อ เดี๋ยวเอาตอนเย็นดีกว่านะ ตอนเย็นขึ้นอีกเนาะ เสียหน่อย ตอนเย็นขึ้นอีกป่ะ
ขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆ โอเคครับผม เนี่ย ตอนเย็นสิมาอยู่ ตอนนี้เราครับ
มันยังอยู่หลายบ่
ยังหลายเป็นตันนะ
บ่มั่นใจเด้อ
เยอะเป็นตัน
เป็นตัน เป็นตัน
เป็นตัน
เป็นตัน เป็นตัน ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ
เน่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 
อุ้ย นี่ฮะ เอ้ย 2 โลกว่าครับ นี่โลกว่าแน่นอน โลกว่า โลกว่า โลกว่านะ พ่อค้าก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
2 โล 2 โล
บวก บวกครับ บวก บวก เอาเท่าไหร่ เท่าไหร่ บวก
นี่เท่าไหร่
คนถ่ายนี่ไม่ได้กับเขาแล้ว มัวแต่ถ่าย ไม่ได้จองอะไรกับเขาเลย ปลาไอ้
110 บาท
จานได้อะไรแล้ว
90 90 บาท 90 บาท ไอ้เครื่องคิดเลขกูแน่เนาะ โอ้
แล้วครับ
ไอ้ 208 เนี่ย 208 บาท
นะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ EP สุดท้ายนะครับ บทสรุปแล้วนะครับ ผมก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ วันนี้ โทรมาหาลูกค้า มาก่อนได้ก่อน มาก่อนได้ก่อน ใส่ในลูก ใส่ตัวนี้ให้ด้วย เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวให้กินตอนเย็น มีใครกล้ากินไหม โอ้ เรียกมา ตาเอ้ย ตา จ้า จ้า
โล 4 2 โล 4
เอาก่อนเด้อ
ครึ่งกิโล 2 โล 2 โล 2 โลครึ่ง